สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับวิชานันทนาการเพื่อคุณภาพชีวิตกันค่ะ รหัสวิชา 300001610 ดิฉัน นางสาวสุทธิดาแดงแสง แผนกการตลาด สวต 1/2 รหัสนักศึกษา 64302021013 วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคุณลักษณะของนันทนาการกันนะคะ มีทั้งหมด 9 ข้อค่ะ 1. นันทนาการเป็นกิจกรรมที่สมัครใจ คือเต็มใจยินดีโดยไม่มีการบังคับใดๆนะคะ 2. นันทนาการเกิดขึ้นในเวลาว่างค่ะ คือการใช้เวลาว่างหลังประกอบกิจวัตรประจำวัน เช่น เราว่างจากการทำงาน การเรียน หน้าที่ประจำ หรือการทำกิจส่วนตัวนะคะ เช่น การเดินทาง รับประทานอาหาร เข้านอนหรือเข้าห้องน้ำ เป็นต้นค่ะ 3. นันทนาการก่อให้เกิดความสนุกสนาน คือผู้เข้าร่วมในกิจกรรมจะได้รับความสนุกสนาน มีความพึงพอใจในการเข้าร่วม และได้รับผลโดยตรงค่ะ 4. นันทนาการเป็นกิจกรรมที่มีการกระทำ คือมักกระทำโดยใช้ร่างกาย กล้ามเนื้อ หรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งประกอบกิจกรรมต่างๆนะคะ 5. นันทนาการก่อให้เกิดวิสัยกว้างไกล คือ นันทนาการมีกิจกรรมหลายอย่าง มีขอบเขตกว้างขวาง มีให้เลือกตามความต้องการในทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ 6. นันทนาการช่วยส่งเสริมความสุขสดชื่น มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในทางที่ดีและก้าวหน้าค่ะ กิจกรรมส่วนใหญ่ทำให้ผู้เข้าร่วมมีความกระปรี้กระเปร่าสดชื่น และพัฒนาไปในสิ่งที่ดี 7. นันทนาการเป็นสิ่งที่มีคุณค่า สร้างสรรค์ และมีความสำคัญต่อตนเองและสังคมค่ะ เนื่องจากจะทำให้มีความสุขสบาย แล้วยังมีส่วนในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามด้วย 8. นันทนาการเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับและต้องการ กิจกรรมหลายอย่างที่ผู้เข้าร่วมชอบและสนใจกระทำ แต่สังคมไม่ยอมรับ ก็จะไม่ถือว่าเป็นนันทนาการนะคะ เช่น มั่วสุมในสถานที่บันเทิงค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ 9. นันทนาการเป็นกิจกรรมที่ใช้ประโยชน์ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ สร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ